Holysai
FiiO เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีว่าทำเครื่องเล่นเพลงพกพา DAC amp และหูฟังที่ครองตลาดชายไฟมาอย่างยาวนาน โดยล่าสุดได้ปล่อยเครื่องเล่นเพลงพกพาระดับเรือธงอย่าง FiiO M17 กันไปแล้ว และ DAC amp ตั้งโต๊ะอย่าง FiiO K9 Pro หรือหูฟัง FH9 FA7S FD7 ระดับเรือธงในแต่ละซีรีส์ จากที่เริ่มแรกเป็นเพียงแบรนด์ที่ทำแอมป์หูฟังพกพา ที่ใส่ถ่าน 3A น่ารักน่ารักแบบ FiiO E9 ที่เราเคยเรียกกันว่าแอมป์ลูกเจี๊ยบ และเริ่มมาเป็นแบบเล็กกระทัดรัดอย่าง FiiO E5 หรือแอมป์ลูกอ๊อดจนปัจจุบันพวกแอมป์พกพาถูกเปลี่ยนจากซีรีส์ E เป็นซีรีส์ A แทน อย่างเช่น A1 A3 A5 และล่าสุดได้เลิกผลิตกันไปทั้งรุ่น รวมถึงเครื่องเล่นเพลงพกพาในกลุ่มราคาที่ต่ำกว่า 10,000 ก็เลิกผลิตกันไปแล้ว อย่างเช่น FiiO M3 Pro M5 M6 M7 และ M9 โดยจะคงไล่ผลิต Q Series และ M11 พัดขึ้นไปเอาไว้ และ FiiO ก็ได้เปิดซีรีส์ล่าสุดนั่นก็คือ KA3 จาก KA Series นั่นเอง ซึ่งเป็น dongle DAC amp ที่พัฒนามาอย่างก้าวกระโดดจาก FiiO i1 และ FiiO K1 เป็นอย่างมาก โดยเป็นความร่วมมือกันพัฒนาระหว่างทีมงานแบรนด์หลักของ FiiO และแบรนด์ลูกของเขาอย่าง Jade Audio นั่นเอง มาพร้อมกับ USB-C Interface ที่มีความร่วมสมัยและเข้ากันได้กับอุปกรณ์หลากหลาย ทั้ง iOS Android Mac และ Windows ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในโทรศัพท์มือถือเท่านั้น มาพร้อมกับช่องหูฟัง 3.5 Single End และ 4.4 Balance ในราคาที่ช็อกตลาดเพียง 2,990 บาทเท่านั้น FiiO KA3 นั้นใช้ชิป DAC ES9038Q2M ตัวน้องๆเรือธงจากค่าย EAS Saber ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับในเครื่องเล่นเพลงราคาหลักหมื่นของหลาย ๆ รุ่น สามารถถอดรหัสไฟล์ประเภท PCM ได้สูงสุดถึง 32 บิต 768 กิโลเฮิรตซ์และไฟล์ DSD ได้ถึง DSD 512 เลยทีเดียว รองรับ Hi-Res Audio ให้กำลังขับที่สูงถึง 240 มิลลิวัตต์ 32 โอห์ม ที่ช่อง 4.4 Balance และ 130 มิลลิวัตต์ ที่ช่อง 3.5 Single End มี noise floor ที่ต่ำ จึงทำให้ได้เสียงที่สงัด body ทำจากอโนไดอลูมิเนียมอย่างดี มีน้ำหนักเบาเพียง 17.5 กรัมเท่านั้น สามารถดาวน์โหลดไฟล์ Control App สำหรับตั้งค่าตัว KA3 ได้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง gain volume หรือฟังก์ชันอื่น ๆ หากใช้งานร่วมกับ iPhone จำเป็นต้องใช้สาย Lightning โดยต้องซื้อสายแยกเป็นรุ่น FiiO LT LT1 ราคา 490 บาท และถ้าหากใช้งานร่วมกับ Windows PC จำเป็นต้องติดตั้งเฟิร์มแวร์ USB DAC สำหรับ KA3 โดยเฉพาะของทาง FiiO โดยลิงก์เฟิร์มแวร์เราจะทิ้งไว้ใต้ description เมื่อเราแกะกล่องออกมา สิ่งที่จะพบก็คือ DAC Amp FiiO KA3 สายเชื่อมต่อ Type C to C สั้นๆ สำหรับต่อกับมือถือ หรือแล็ปท็อปที่มีช่อง Type C สายเชื่อมต่อ Type C to A สำหรับเชื่อมต่อกับ PC หรือแล็ปท็อป หากท่านต้องการใช้งานกับ Desktop PC ท่านสามารถใช้งานกับสาย USB Type C to A ที่รองรับ Data Transfer แบบยาว โดยสามารถหาซื้อได้ทั่วไป ส่วนสาย Type C to Lightning เส้นสั้นสำหรับผู้ใช้ Apple Device ทางเรามีจำหน่ายเป็น FiiO LT LT1 ราคาเพียง 490 บาทเท่านั้น FiiO KA3 เมื่อเสียบใช้งานกับอุปกรณ์ จะ detect ได้ค่อนข้างไว ไม่มี pop noise ระหว่างถอดเสียบ ขั้ว Type C ของสายที่แถมมาให้นั้นแน่นหนาดีมากๆ สาย Type C to C ที่แถมมามีคุณภาพค่อนข้างดี เสียงโดยรวมให้เสียงสมดุล มีโทนอุ่นเล็กน้อย เวทีกว้างขวาง รายละเอียดดี เป็นธรรมชาติ ฟังเพลงได้หลากหลายแนว แรงขับสูง สามารถขับ full size ได้บางตัว และหูฟัง Planar Magnetic IEM หรือ Electrostatic IEM ที่ขับได้ไม่ยากมาก ก็สามารถขับได้สบาย สำหรับไฟบ่งบอกสถานะบนตัว KA3 บอกค่า Sampling Rate ในขณะนั้น สีฟ้าคือค่า Sampling Rate 48 กิโลเฮิรตซ์หรือต่ำกว่า สีเหลืองคือค่า Sampling Rate 48 กิโลเฮิรตซ์หรือสูงกว่า สีเขียวคือ DSD แนวเสียง ย่านต่ำ เบส speed ไว เบสลูกปานกลาง ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป Impact แรงแรงปะทะดี หัวโน้ตโฟกัสคมชัด เสียงเบสโอบล้อมเวที แต่ไม่ได้หนาหรือกวนย่านอื่น มีความเป็นธรรมชาติ dynamic ดีมีเนื้อหนัง ถ่ายทอดรายละเอียดย่านนี้ได้ดีมากๆ ไม่ค่อย boost ปริมาณเบสเพิ่มจากตัวหูฟังมากเท่าไหร่ แต่ให้เบสที่มีลักษณะดี ผู้รีวิวยังไม่พบ distortion ที่ไม่พึงประสงค์สำหรับย่านนี้ volume ปกติ สามารถ match กับหูฟังได้ง่าย และให้เบสที่เข้ากับเพลงได้ทุกแนว ย่านกลาง เสียงร้องจะอยู่กลางๆค่อนมาข้างหน้าวงดนตรีเล็กน้อย ติดโทนอุ่น ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ มีความอิ่ม แต่ไม่หนา ไม่แห้ง ให้รายละเอียดเสียงร้องและดนตรีย่านกลางได้ดี เสียงกีตาร์มีความคมชัดและเนื้อหนังดี ทั้งกีตาร์อะคูสติกและอิเล็กทริก เครื่องดนตรีเครื่องสีเครื่องเป่า ทำได้เป็นธรรมชาติ smooth และลื่นไหลดีมากๆ ไม่ boost กลางแหลมให้เสียดหรือบาดหู ย่านสูง เสียงสูงนั้นจะใส เป็นธรรมชาติ ไม่คมมากนัก ให้ปลายเสียงที่ละเอียดและทอดตัวได้ไกล มีความโปร่ง ไม่มีสากเสี้ยน สะอาด เวทีและมิติ FiiO KA3 นั้น ให้เวทีที่เด่นไปทางด้านกว้างมากพอสมควร ส่วนด้านลึกนั้นทำได้เพียงกลางๆ มีให้สัมผัสแต่ไม่โดดเด่น แต่ความโอบล้อมของบรรยากาศดนตรี เจ้า KA3 นั้นทำได้ดีมากๆ การเสียบช่อง balance นั้น ให้เวทีเสียงที่กว้างขึ้นเล็กน้อย FiiO KA3 ปะทะ Shanling UA2 จะหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบ KA3 กับ UA2 ไม่ได้เลย เนื่องจากราคาที่เท่ากัน สเปคก็ใกล้เคียงกันมาก โดย FiiO KA3 ให้เสียงที่กว้างมากกว่าพอสมควร โปร่งกว่า แรงขับก็ดีกว่า ละเอียดกว่า แต่ความหนักแน่นและ dynamic เสียงของ UA2 นั้นทำได้ดีกว่า UA2 จะมีด้านกว้างและด้านลึกที่สมดุลกัน การแยก layer ด้านเสียงด้านลึก UA2 จะทำได้ดีกว่าเล็กน้อย และภาพรวม KA3 จะติดโทนอุ่นมากกว่า ในขณะที่ UA2 นั้นจะค่อนข้างแฟลตและ bass boost หากชอบเวทีกว้างๆอลังการละเอียดละเอียด FiiO KA3 นั้นคือคำตอบ แต่ถ้าหากชอบแน่นๆ ดิบๆ UA2 จะเข้าทางกว่า FiiO KA3 นั้นเป็น DAC amp หางหนู ที่เพียบพร้อมทั้งช่อง 3.5 Single End และ 4.4 Balanced ให้โทนเสียงธรรมชาติ ติดอุ่นเล็กน้อย เวทีเสียงกว้าง ฟังเพลงได้หลากหลายแนว และขับสูงมากใน rate ราคาสำหรับ dongle DAC amp ที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ พื้นหลังสงัดในโหมด low gain โดยมีความเข้ากันได้กับหลากหลายอุปกรณ์ ทั้ง Smartphone Tablet PC แล็ปท็อป Apple Device เรียกได้ว่า ซื้อแล้วครบ จบคุ้มสำหรับสายสตรีมมิ่งหรือผู้ที่ชอบมือถือในการฟังเพลง ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง พิเศษ 7 WONDERPRICE สินค้าลดราคา 7 วัน 7 อย่าง หากใครสนใจ สามารถกดดูได้ที่ลิงก์ใต้ description อัปเดตประจำทุกสัปดาห์ โอเคค่ะทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย และอย่าลืมคิดถึงหูฟัง คิดถึง Holysai ร้านขายหูฟังคุณภาพดีต้อง Holysai สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ